สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 นะสำหรับตัวนี้เป็นตัว L4508 ตัว DT นะคะ ตัวที่ฮิตมากๆเลยนะ มาเมื่อไหร่ก็จะหมดเร็วๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ 45 แรงม้าจากค่ายคูโบต้าค่ะ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวกันเลยเนาะ ก่อนอื่นที่จะไปรีวิวนะคะ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องนี้ก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ เวลาหนูมีคลิปใหม่มาอัปเดตเนาะจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเลย พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะคะ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลยนะคะ ตัวนี้ L4508 สภาพพร้อมใช้งานนะ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งาน ขออภัยนะคะรถยังไม่ได้ล้างเลยแล้วขอขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างแล้วก็ ขอขายตามสภาพนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องดีเลย เครื่องดีเกียร์ดี เครื่องยังแน่นอยู่เลยนะคะ เกียร์ก็เข้าง่ายนะคะ สตาร์ทติดง่ายเลย ใบมีดดันดินหน้ามีบูทหลวมบ้างนะคะ แจ้งกันตรงๆแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ปีอะไรยังไม่ทราบแน่นะคะ แต่ว่ามีเล่มทะเบียนแน่นอนนะคะ แต่เล่มยังไม่ได้มาเนาะ มีเล่มแน่นอนนะคะ ได้เล่ม 100% แน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ารู้ปีเมื่อไหร่เดี๋ยวหนูจะมาแจ้งที่ล่างคลิปนะคะ สำหรับตัวนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าแบบนี้เลย แล้วก็อย่างที่เห็นรูปนะคะ ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังเป็นโรตารี่ เป็นโรตารี่ตาช้างเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นโรตารี่ตาช้างเนาะ ให้ชมนะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องติด ยังแน่นอยู่เลยนะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ L4508 เดี๋ยวเราจะแจ้งราคากันบ้างเนาะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 255,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ก็ตามนี้เลย พร้อมส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ อยู่ที่ราคา 255,000 บาท รวมส่งนะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ด้านล่างนี้เลย 087-573-4727 ID Line น้ำตาล 2611 นะคะ แอดไลน์มาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้ ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมกันได้ที่ ID Line นี้เลย ทักมาได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอวังขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวันนะคะ 365 วันไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะสำหรับตัวนี้สามารถสั่งจองกันได้ค่ะ ไม่มาชมสินค้าก็สามารถที่จะจองกันกลางอากาศได้เลยนะคะ โอนมัดจำมาจอง 1-20,000 ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ พี่ๆท่านใดที่จะมาชมของจริงหน้าร้านก็โทรแจ้งกันก่อนนะคะว่าจะมาชมวันไหนและเวลาไหนเผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไป พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะสำหรับร้านเราเปิดขายมาแล้วมากกว่า 10 ปีเนาะมากกว่า 10 ปีหายห่วงแน่นอนนะคะ สั่งซื้อสินค้าจากทางร้านเราส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์แน่นอนนะคะ ตัวนี้ L4508 ขอขายตามสภาพเลยนะคะ สภาพนี้ร้านเราอาจจะไม่ได้ปรุงแต่งอะไรให้นะคะ ราคาก็ตามนี้เลย 655,000 บาท พี่ๆท่านใดที่อยากจะได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ อยากจะได้เป็นหางตัดหญ้าหรือว่าอยากจะได้เป็นผานพรวนทักมาพูดคุยกันหลังไมค์ได้เลยนะคะ ตาม ID Line นี้เลยเนาะ นี่ให้ชม ประมาณนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้ราคาต่อรองได้ พร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ อันนี้ให้ดูในส่วนของโรตารี่หลังนะคะ โรตารี่เป็นยี่ห้อตราช้างนะคะ โรตารี่สภาพค่อนข้างดีเลยนะ สภาพค่อนข้างดีเลย ระบบการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PTO หรือว่าไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ตัวนี้สภาพเดิมๆนะคะ ขอขายตามสภาพสภาพเดิมๆเลย พี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ตรงนี้ก็ไปใช้งานกันได้เลยสำหรับ 45 แรงม้าจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ใช้งานได้ตามปกติเนาะ อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้เลยนะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของด้านหลังนะคะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะคะ ตัวนี้เครื่องยังแน่นอยู่เลย เดี๋ยวพาชมในส่วนของล้อยางคู่หลังเนาะ ให้ดูล้อยางหลังนะคะ ล้อยางหลังก็ยังสภาพดีอยู่เลยนะ ล้อยางสภาพดีหมดเลยทั้งสี่เส้นนะคะ นี่ให้ชม ดอกยางยังดูดีอยู่เลยนะ พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมทักทายกันพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ